ตารางการจ่ายเงินมาจริงจ่ายจริงโอนตรงให้กับพี่น้องประชาชนกดเป็นเงินสดได้ไหมรูดซื้อสินค้าอย่างไรแบบไหนแล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้หรือเปล่าวันนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารและก็เรื่องราวดีๆในส่วนของตารางการจ่ายเงินมาจริงจ่ายจริงแน่นอนค่ะในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและแจ้งข่าวดีในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุนะคะเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นและจะได้รับเงินพิเศษเพิ่มเติมอีกสามวันด้วยกันค่ะแต่จะได้รับทุกคนหรือไม่วันนี้อัปเดตตารางข่าวสารในส่วนของการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ในส่วนของเดือนมีนาคมไปพร้อมๆกันหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้อัปเดตตารางการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในส่วนของวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยังคงให้สิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเงินรูดซื้อสินค้านะคะใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เลยแล้วก็วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทค่ะต่อสามเดือนนะคะแล้วก็วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะนอกจากจะมีการจ่ายเงินนะคะให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะที่เป็นในส่วนของวันที่หนึ่งมีนาคมคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะผู้สูงอายุค่ะที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็จะได้รับการจ่ายเงินพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยจะได้รับสองรอบเลยในเดือนมีนาคมนะคะก็คือผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะตามขั้นบันไดหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมคือหมายความว่าหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีรับอยู่ที่หกร้อยบาทเจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีรับอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทแปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีรับอยู่ที่แปดร้อยบาทแล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแต่ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุท่านที่เป็นคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรมบัญชีกลางซึ่งกรมบัญชีกลางมีการอนุมัติจ่ายเงินออกมาเรียบร้อยแล้วเดือนละหนึ่งร้อยบาทหรือเราเรียกเงินนี้ว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะเริ่มจ่ายนะคะรอบแรกเลยในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนี้เรามาดูนะคะว่าผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนอายุหกสิบปีขึ้นไปใครบ้างจะได้รับวงเงินเท่าไหร่ใครที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดจะได้รับสิทธิ์ของเดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมเนี่ยสามร้อยบาทในครั้งที่หนึ่งนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมนี้ส่วนใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะก็จะได้รับครั้งที่หนึ่งด้วยเช่นกันแต่ว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมรับแค่สองร้อยบาทส่วนใครที่เกิดในวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะคะก็จะได้รับในส่วนของวงเงินแค่หนึ่งร้อยบาทคือของเดือนมีนาคมจะได้รับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุยังคงไม่ได้รับการโอนเงินท่านใดนะคะต้องรอในรอบถัดไปคือครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามนั่นเองค่ะส่วนการจ่ายเงินโค้งสุดท้ายที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะคะก็คือคุณผู้ชมนะคะในส่วนของกลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนแล้วก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมอีกสองร้อยบาทในวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารสำหรับตารางการจ่ายเงินบัตรคนจนที่นำมาฝากคุณผู้ชมตลอดทั้งเดือนมีนาคมเลยนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ